ข้อคิดจากโรเบิร์ตฟอร์ด โรเบิร์ตฟอร์ดเป็นกวีคนโปรดของผมครับ มีผลงานหลายชิ้นที่ผมชื่นชอบมาก แต่ชิ้นที่ถูกใจที่สุดและผมเนี่ยจำขึ้นใจนะครับ เพื่อเป็นคติสอนใจตัวเองนะครับ บทความนั้นมีชื่อว่า ถนนที่ไม่ได้เลือก The Road Not Taken มีถนนสองสายในป่าเยลโลวูด ซึ่งผมจะต้องเลือกเดินทางใดทางหนึ่ง ผมหยุดคิด และพยายามมองออกไปไกลสุดสายตา เพื่อดูว่าถนนสายนี้จะพาไปถึงไหน แล้วกลับมามองถนนอีกสาย ดูเป็นถนนที่น่าเดินไม่แพ้กัน อาจจะดีกว่าเสียด้วยซ้ำ ตรงที่มีหญ้าเขียวขจี และดูเหมือนว่าจะมีคนเลือกเส้นทางเนี่ยมากพอสมควรครับ เช้าวันนั้นถนนสองสายนี้ดูคล้ายกัน เพราะต่างก็มีใบไม้ปกคลุมไว้ ผมจึงตัดสินใจเลือกถนนสายแรก ทั้งๆที่ผมรู้ว่าถนนคงพาผมเดินไปต่อเรื่อยๆ จนยากที่จะย้อนกลับมามอง หรือว่าจะลองเดินอีกสายหนึ่งดู วันนี้ผมขอเฉลยด้วยความโล่งใจครับ ว่าผมได้เลือกถนนสายที่คนเดินน้อยกว่า และนั่นทำให้ผมมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมหันต์
We're gonna keep.